ตอนนี้นั่นเม็ดเลือดขาวน้องน่ะมันท่วมโต
คือว่าเฮ็ดหยังบ่ได้เลย
เม็ดเลือดแดงแทบสิหาบ่เห็นเพิ่นว่า
อ๋อ โดยโดยแบบ
เต็มไปเบิดแล้ว
ว่าง่ายว่า อ่าเม็ดเลือดขาวมันเติบโตมันเจริญ
เต็ม เบิดละ
อ่าไปทั่วร่างกายเบิดล่ะ
โดยโดย
ไปทุกส่วนล่ะ
โดย เม็ดเลือดแดงแทบจะหาบ่เห็นแล้วเพิ่นว่าเดี๋ยวนี้ เลยเฮ็ดให้ น้องมันมึน
ช็อกเมื่อยเนาะ
สารพัดแต่สิเป็นแล้วจักมันหยังนบมือสบายดีก็บ่ได้
ไม่
ลุกบ่ได้เฮ็ด
โดยเอ
ลุกบ่ได้เลยแข้งก็ตีงได้น้อยเดียว
หยังบ่ได้
อโดย
แต่ว่าเราก็พยายามสู้เลย
โดย เปิดคลิปมากับวนเวียนมาอีกแล้วพี่น้องอยู่โรงหมอแขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเด้ออยู่เมืองไกรสอนพรหมวิหาร คือเก่าคือเดิมเนาะพี่เนาะ ตอนนี้ก็เด็กเติบเลยได้อพี่น้องไอ้ลุงกลับมาอยู่ หน้าตึกพิเศษหรือว่าหน้าห้องฉุกเฉินเนาะทางเบาลี่เพิ่นก็มา อ่าเยี่ยมมายามน้องเวียงคำอยู่ว่าซั่นว่าแต่ลุง ก็บ่ฮู้ว่าน้องเพิ่นอยู่หม่องใดอยู่อ่าเพิ่นว่าห้อง ฉุกเฉินหรือว่าตึกมรสุมว่าซั่นว่า อ่า กลับไปเว้นมา คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยอยู่ น้องโมแขงเอ้ามาพอดีบาดที่นี่โอ้ยเนาะ เลิกๆลื่นๆยังบ่ได้กลับบ้านกลับช่องอยู่โดยสบายดีเด้อบ่ดีเอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดแพทก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าอยู่น้องอยู่ไสนั่นน่ะ
โดย อยู่ห้อง ไอ ซี ยู ลุง
เพิ่นให้เขาถ่ายได้อยู่บ่หรือว่าได้
บ่ได้แล้ว
บ่ได้เนาะ
บ่ได้
มีอ้ายอ้ายเรากับอันว่าเอื้อยเราอยู่ไส
อยู่นี่แหละ เราอยู่
เผาตลอดเลยบ่หรือว่า
แม่ น้องมาช็อกเด้
โอ้แบบ
ช็อก
แบบ
หนักแล้ว
อาการอาการอันนี้ละ
แม่ หนักแล้ว
คิด
ช็อกแล้วเด้
สาเหตุหลักๆเพิ่นว่าเพิ่นมามันเป็นญ้อนหยังบ่ดี
เกิดจากโรคนี่แหละ
เออ
เกิดจากโรคนี่กระตุ้นให้
ให้เครื่องเครื่องบ่ทำงาน เออ
หนักแล้วจน จนตกใจเขาเลยกินนี่กันนะ
อ่าน้องหาแต่ซอกไปบ่น่ะ
แม่นหากระช็อกว่างนึงนี่นะ แต่มันยังดีหมอเพิ่นเอาทันนะ
เออ โดยโดยโดย ว่าง่ายๆกับอันว่า อ่าน้องอาการค่อนข้างสิ
แย่แล้ว
บ่รู้บ่รู้ความคนแล้วเนาะ
ก็ฮู้อยู่ตอนนี้แต่ว่าตอนระหว่างนึงอะมันช็อกเด้ช็อกแต่ว่าหมอเพิ่นมาเฮา
อ๋อ
ไอ ซี ยู หยังทันก็ได้อยู่
อื
ยังทันอยู่
ม
ยังดีที่ว่าหมอเพิ่นไวเด้
โดยโดย
แล่นบุ้มบึ้มมาเลยคราวเดียวปับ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 มานะ
ฟื้นมาอีกบาดนี้
แม่นฟื้นมาอีก แต่
สาเหตุสาเหตุหลักๆนี่ตอนนี้น้องน้องเป็นหยังแน่บ่ดีเป็นหยังแน่
<coughs> อันนี้เป็นตัวนี้แหละ ตัวมะเร็งเม็ดเลือดขาวนี่แหละ
เรื่องมีเลือดขาว
ที่มันหนักก็ดีนะแม่
โดย
หนักหนักแฮง
พวก อ่าได้ยินทางบ่เสียงว่าตับบ่ทำงานบ่
แม่นตับมันเริ่ม มันใหญ่เด้คือบ่รีเว้าในรอบก่อนนั่นแหละ
โอ้
ตับมันใหญ่ขึ้นม้ามก็ใหญ่ขึ้น เพราะว่ามันเรากินยาฮากไม้ตัวนี้แหละ ที่พี่น้องเพิ่นก็บอกว่าตับมันเฮ็ดให้ตับทำงานหนักขึ้น
อ๋อ ว่าไงมันมันมันเฮาเป็นโรคมะเร็งอยู่แล้วเนาะ
แม่น
ว่าได้ไปกินยาน้ำฮากไม้บัด
ยามันแฮงเด้
ยามันค่อนข้างสิแต่เราก็บอกอยู่ว่าเราเราบอกว่าเวลาการกินนี่เราบ่ให้กินฮ้อน
แม่น
คันกินฮ้อนนี่ยายามันแห้งแล้วมันสิเฮ็ดให้ พวกเซลล์มะเร็งมันแตกมันหยังสินะบ่ลีเราก็นี่นะ แต่ว่าเฮาก็บ่รู้ว่ามันเกี่ยวจากโตกินฮากไม้บ่เฮาก็บ่ฮู้คือกันพี่น้องเนาะตัวนี้ก็
โดย
เฮาก็เดาไปซื่อว่าง่ายๆซะ คือทางแพทย์เพิ่นเพิ่นว่าได้ได้ซะบัดนี้
เพิ่นว่าก็เพิ่นบ่รับ เพิ่นบ่รับเลยแม่น
บ่ครับ มีแต่เอาเมื่อบ้าน
มีแต่เพิ่นให้เมือบ้านคันอยาก รักษาต่อก็ไปเวียงจันทน์เพิ่นว่าถ้าอยากถ้าถ้าอยากสู้ต่อ
เออ
เพิ่นว่าแต่ว่าถ้าอาการแบบนี้น่ะมันมันส่วนหลายบ่รอดเพิ่น
โอกาสโอกาสรอดนี่น้อย
แม่นเนาะ แต่ว่าคันมีเงินนะถ้าถ้ามีเงินถ้าอยากสู้ต่อ
เออ
ไปเวียงจันทน์ก็ได้เพิ่นว่า
โอ้ อย่าว่าแต่ว่ามีเงินแท้เพราะว่า
มันมันต้องมันต้องมีเงิน ต้องใช้เงินเด้
เนาะกับอีกอย่างมันก็ตัวนี้พี่น้องก็คือว่าพ่อแล้วก็กับแม่แล้วก็เพิ่งย้ายลงมาแต่หลวงพระบางเนาะบ่ลีเนาะ
โดย
เอาง่ายว่ามาอยู่บ้านเฮานี่ก็กินมื้ออดมื้อว่าง่ายซะพี่น้องเอ้ยปากกัดตีนถีบว่าง่ายซะ บัดน้องมันมาประสบ เป็นแนวนี้บาดทีนี้ เออแต่ว่าเพิ่นเฮาเข้าไปนี่บ่ได้เนาะ
บ่ได้นะมีแต่คุยกับพ่อเลาอยู่นอกพี่ก็ได้ไปไปเบิ่ง
อืม อืมโดยโดยไปไปไป
เออ ปิดปิด
โดย
ปิดกล้องก่อนก็ได้
โดยโดย พ่อน้องก็เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยลุงได้ยินข่าวว่าน้อง อ่าเป็นนักกับพ้าวด่วนมาได้ลุงก็ได้ อ่า
ไปย่างหาลุงอยู่บ่
โดยสบายดีได้เด้อโดยสบายดี
เดี๋ยวพี่มานั่งคุยกันก่อน
อันเป็นได้ได้อันว่าอันนี้น่ะอ้ายย่างไปใส่มานั่นน่ะ
ย่างไปนำเจ้าเลยเห็นเจ้าย่างเขา
อ๋อโดยโดย
เพราะว่าเพราะว่าเขาบอกว่าลุงเหิมสิมาน่ะ
อ๋อ อ่ากินหยังก็บ่แซ่บแล้วเวลานี่เนาะ ยินข่าวน้องกับ นี่แหละพี่น้องเอ้ยคือว่าช่วงหนึงคือว่าอยาก ดีอยากเศร้าแน่แล้วคือว่าฟื้นมาแน่แล้ว อืมเนาะ เพิ่นเป็นนักๆช่วงไหนไอ้โมขออนุญาตถามหน่อย
ที่นี่
ช่วงวังสามสี่มื้อนะสามสี่มื้อหลังมา ช่วงที่ลงตัวแห้ง
เอาช่วงซบไข้เนาะคันว่าว่าสิไล่อะไรเนาะซบไข้นี่
อืมช่วงซบไข้
เออน้องน้องน้องสาเหตุที่น้องแบบก่อนสิซบไข้นี่น้องไปกินหยังไอ้โม
กิน กินกินแกงเห็ดบดใส่จิโร่
กินแกงเห็ดบดใส่จิโร่
เออแต่
เราก็บ่ฮู้ว่าสาเหตุมัน
แต่บ่ฮู้ว่ามันพิษบ่อะนะ
มันมันสิมาจากไสก็บ่ฮู้
แต่ แต่ว่าตัวนี้บัดคันว่าคันว่ามันผิดหมอเพิ่นต้องห้ามนะว่าถึงเนาะ แต่เฮาก็บ่ฮู้อะนะว่าไง
แต่ว่าบอลี่โทรไปถามเลานำหลังแล้วเลาก็ว่าพิษดอก
เราก็ว่าผิดเราก็โทษ
แต่ว่าเราบ่ได้บอกข้อยก่อน
เออ
เราก็ว่าเราลืมบอกเราว่า เราก็บอกเอง
เออ
คือแค่เราก็ให้เราระวังเองนะสิโทษเราก็บ่ได้
โดยโดยว่าง่ายว่าว่าง่ายหลักๆโดยโดยโดย
ของของแสลงเราต้องระวังเองเรา อันนั้นเราสิโทษเราก็บ่ได้เพราะว่าเรา
แม่น
เราป่วยอยู่แล้วเราต้องหาแนวระวังเองเราหั้นนะ
โดย กับอีกอย่างก็ว่าง่ายน้องก็สิให้กินแต่
แล้ว
ซี้นแห้งกินแต่ปูปลามันก็เบื่อเด้คนเฮาเนาะคือน้องก็บ่บ่บ่โทษน้องนะว่าถึงนะ
อืม
ปลาแห้งบ่กินเลยปลาซื้อปลา
ความ น้องบ่กินปลาเลยบ่อ้าย
บ่
บ่มักปลาคล้ายๆว่าลี่นะคนบ่กินปลา
เนาะ เองแล้วแหล้วขนาดมีแต่
คนบ่มักปลา
มีแต่กินหมูฮะกิน หมูกับมันก็บ่ได้อีกเนาะ
เรา เรามักกินแบบ แบบแบบผักนะ
อ๋อคือหน่อไม้
อ่าเห็ด
เออหน่อไม้เห็ด
เห็ด
เห็ด
ขั่วขั่วหน่อไม้
ผักที่แม่น
เอ
จั่งซี้นะเบิ่งแล้วมัก
เออ มัก
อ
อืม
โดยโดย
มื้อนั้นอยู่ผู้เดียวมื้อน่ะ
อยู่ผู้เดียวอีกแล้ว
อ่า บัดนี้เราไปไสไปไถนามา
โดย
ไปไถนามาบัดนี้ไปหาสวยนั่นแหละ
โดย
มาเห็นนอนอยู่ผู้เดียวเอ้าลาแม่เด้อแม่ไปขุดจิโร่
โดย
อีหลากินข้าวแล้วกินแล้ว เขากินกับหยังเดี๋ยวผมกินเฮาอีแม่ป้าไปหั่นเจ้าของก็เบิ่งแนวกินก็บ่แม่นดอกแนวผิด
โดย
แล้วก็เอาอีหลาบ่เป็นหยังบ่อยู่ผู้เดียวสิเป็นหยังนอนเล่นโทรศัพท์นะ
โดยโดยโดย
ดีแล้วนะกิน
เฮาก็ คือเอ๊ะมันสิอยู่ได้ติผู้เดียวเลยไปเฮ็ดเวียกก็แก้กองตารางหั่นก็บ่ได้ขึ้นไปถึงเฮือนนะ
โดย โดย
เห็นสิค่ำจังว่าลาแม่มาแล้วบอกแม่เด้อว่าพ่อสิไปนา ข้อยแล้วกลับอบนาอีกเพราะว่ารถไถจอดปะไว้อยู่นาคุมื้อยังอยู่นาพู้นรถ
โดยโดย โดย อ่าแล้วบัดนี้ทางแพทย์ทางหมอเพิ่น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 บอกแจ้งมาแล้วว่าหมู่ว่าเพิ่นสิ อ่าดำเนิน งานจั่งใดเฮ็ดต่อไปแบบใดได้
เพิ่นแจ้งแล้วแจ้ง แจ้งแจ้งคักเมื่อกี้นี่แหละแจ้งมาหลายเทื่อแล้วแต่เฮาก็แบบ
ทำใจ
เออแต่ว่าชุดนี้แบบเพิ่นแบบเต็มๆเลยนะชุดนี้
โดย
แต่
แต่ว่า
บ่ลี่ก็เข้าไปนั่งฟังนำแหละ
อืม
อืม
ตอนนี้นั่นเม็ดเลือดขาวน้องน่ะมันท่วมโตแล้วมันทั่วเบิดแล้ว
แต่ว่าเฮ็ดหยังบ่ได้เลย
เม็ดเลือดแดงแทบสิหาบ่เห็นเพิ่นว่า
อ๋อ โดยโดยแบบ
เต็มไปเบิดแล้ว
ว่าง่ายว่า อ่าเม็ดเลือดขาวมันเติบโตมันเจริญ
เต็ม เบิดละ
อ่าไปทั่วร่างกายเบิดล่ะ
โดยโดย
ไปทุกส่วนล่ะ
โดย เม็ดเลือดแดงแทบจะหาบ่เห็นเลยเพิ่นว่าเดี๋ยวนี้ เลยเฮ็ดให้ น้องมันเมื่อย
ช็อกเมื่อยเนาะ
สารพัดแต่สิเป็นแล้วจักแม่นหยังนบมือสบายดีก็บ่ได้
ไม่
ลุกบ่ได้เฮ็ด
โดยเอ
ลุกบ่ได้เลยแข้งก็ตีงได้น้อย
หยังบ่ได้
อโดย
เดียว
แต่ว่าเราก็พยายามสู้นะ
โดยแต่ว่าว่าน้องน่ะน้องนั่นว่าไอ้คือฮู้ความคนอยู่บ่ไอ้โมตอนนี้
ฮู้
รู้อยู่
ฮู้อยู่
ฮู้อยู่แต่ว่าเราก็ เราก็พยายามฝึกตัวเราเองเราก็บ่ได้อยู่ล้าดอก
โดยโดย โดย
แข้งขาเราก็พยายามเหยียดพยายามหดเองเรา
โดย
คงบ่สู้ชนก็ยอมว่าเราสู้ชน
โดย แล้วคืออ่าผู้เป็นพ่อเป็นแม่คือไอ้โมกับเอื้อยนี่ ตกลงสิรักษาต่อบ่หรือว่าสิสู้ต่อบ่หรือว่าจั่งใดอ้ายน้องขออนุญาตถามตอนนี้เราบ่แม่นว่า อ่าอันนี้ดอกเนาะบ่ดีเนาะเว้าง่ายๆคือเราเราเว้าง่ายๆแบบแบบหมอเพิ่นแจ้งมาแบบแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะว่าง่ายๆเนาะอ้ายแม่นบ่เพิ่นก็แจ้งมาประมาณนั้นเด้แม่นบ่อ้ายโม
มันอันนี้เว้าเว้ากันแบบความจริง แต่ว่าผ่านมามันก็ยอมรับความจริงมาโดยตลอด
โดย
คือสิยอมเพราะว่าเรามันก็คนแบบแนวนี้อยู่แล้ว อันนี้ก็ยังว่าขอบบุญขอบคุณแม่เพิ่นคันว่า
โดย
คันเพิ่นบ่ยื่นมือเข้ามาช่วยนี่เราก็สิถิ้มลูกเราแต่เหิงแล้วหั้นนะ
โดย
แล้วภาษาลำพังของเราเราสิบ่เราสิบ่มี
เรา ถามถามว่าเราอยากอยากช่วยบ่เราก็อยากช่วยอยู่หั้นแหล้วลูกหั้นน่ะแต่เฮ็ดแนวใดมัน
โดยโดย โดยโดย
คันแนวว่าเรามีคือบ้านคือเมืองหมู่เสียเราสิบ่ย้าการปัวเราสิสู้ทนสุดความสามารถเอาจนมัน
อืม
โดยโดย
สุดขีด
โดย
แต่มัน มันคิดหยังมันก็คุ้งหมดแหละ
โดยอันนี้มันขมังบ่ได้น้อยเนาะเว้าภาษาบ้านเรามันคุ้งมันขมังบ่ได้เนาะ
มันมันบ่มี อือ มันขมังหมดแหละมันคิดหยังก็บ่ออก
โดย
มาครั้งนี้แล้วแต่
มีแต่ว่า
หมอเพิ่นน่ะอยู่นี่เพิ่นว่าเพิ่นบ่เพิ่นบ่รับแล้วบ่ไหว
เพิ่นมารับแล้วที่หมออยู่นี่นะ
บ่ไหวแล้ว อืม
มีแต่ว่าสิเฮ็ด ไปแล้วอยากกินหยังให้กินมัน
โอ้แฮ่งหนักเด้อเฮ้ยอย่าเว้าแนวนั้น
โดย เอ่ออยากกินหยังให้กินนี่คือแบบนั้นนี่คล้ายๆว่าเฮา เฮาเฮาเว้าง่ายว่าแม่นอยู่น้องเจตนาน้องกินได้เนาะว่าถึงแต่ว่าแต่ว่ากินไปแล้วมันฉุดในแฮงไวซี้นะ
อืม โอ้แฮ่งหนักเด้ออ้ายเอ้ยอย่าไปเว้าแนวนั้นเด้
อันนี้เราก็กิน โอ้คือว่าใช่เฮาเว้าเว้าง่ายๆมัน
อืมบางทีเราบ่แน่บางทีน้องเพิ่นคลำไปมันดีไปมันก็มีได้
เนาะ อ่า
มันบ่มีทางสู้เลยเด้
อยู่นำเราไปอีกได้เหิงก็มีได้
โดย
คันซาลำพัง
อย่างขี้ร้ายก็จากกินตามใจปากบัดอยู่นำมื้อสองมื้อเนาะบ่ดีเนาะ
บ่พอตัดนะ
อ่าว่าไงว่าอันนี้บัดกินคลำแน่รู้จักอ่า อ่า จังไดนะพี่น้องหมายว่ารู้จักการกินแน่ก็ดิ
มีแต่ความหมายมีแต่ว่า กับยาพื้นหมอกพื้นเมืองแล้วกลับไปสิพักหน่อยหนึ่งสิต้มกินต่อยา
โดย
เป็นได้เป็นไปซะมันถึงขนาดนี้แล้ว
โดยเพราะว่า
อันนี้ก็มันสิมีส่วนกับยาพื้นเมืองกับยาหลวงมากระทบกันก็มี เนาะ
แม่นแม่น
โดย
บัดนี้เราใช้ยานี่แม่เพิ่นมาหาก็เฮาคิดอยู่แล้วตามเฮาฮู้เฮาก็คิดอยู่ระหว่างยาหลวงกับยาพื้นเมืองมันต้องบ่ถือกันอยู่แล้ว
มันมันมันบ่ถูกกัน
แม่นบ่ถูกกันมันผิดกันดีๆแล้วว่าผิดกันแฮง
แม่น แม่น
ว่าง่ายว่า
เมื่อกี้นี่เฮาคิดว่าเพิ่นเฮ็ดหยอกแม่เพิ่นซั่นน่ะ
มันดิ้นเด้
เออ
โดย
ดีตีนไว้ไว้ไม่ใช่แม่
โอ้พี่น้องเอ้ย
คือคือสิหยอกแม่แนวนั้นว่ะ เบิ่งข้างหัวมันแม่นหยอกแม่เด้คนมันสิแข็งแหละ
<laughs>
ตอนที่น้องช็อกน่ะคิดว่าเพิ่นหยอกแม่เพิ่นซะบ่ไอ้โมตอนนั้น
โดยไวโพด แล้วแล้วเว้ากับบอลี่บอลี่ว่าบอลี่สิเมื่อก็ว่า ก็
ข้อยกำลังสิ
ลงกับบอลี่
กำลัง สิปิดจบคลิปขึ้นไปรถแล้วสตาร์ทรถเราไปเคาะอ้าน้องช็อกน้องช็อกน้องช็อกว่าจน
โดยโดย
ข้อยหันหลังมาเลย
หมายความว่าหมายความว่าทีมทีมงานเนี่ยถ่ายแล้วเนาะตอนนั้นน้องยังบ่ได้เป็นหยังตอนเนาะ
ตกใจ มาหลัง บ่ได้เป็นหยังบ่ได้อยู่ผู้เดียวตอนน้องเป็น
เอ อ
บ่เตียงก็มาบ่เตียงออกเมือแล้ว
โดย แม่นพ่อกันอยู่พ่อก็ไปเตียงอยู่บ้านอ่าโพนสิมพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นบอกว่าสิลงมาพี่แหละลุงก็ไปไปก่อนมาเดี๋ยวสิตามไปว่ะ อ่าทาง บ่เสียงเนาะเข้ามาแม่นบ่
เตียงก็มาแล้วแต่เราบ่ได้ถ่ายคลิปดอกเรามามามาเบิ่ง
โอ้ โดยโดย
มาเบิ่งนำอยู่
อ่าเฮ็ดจั่งใดพี่น้องก็มีแต่ส่งกำลังใจช่วยกันนะสู้ให้น้องมีแต่ให้กำลังใจน้องหั้นนะอยาก
เออนี่เข้าไปยังปากบับบับบับอยู่
เว้าอยู่
ยังเว้าม่วนเว้าหัวอยู่นั่นเขา
เออ
แล้วเราทำใจบ่ได้
มันอดไปซื่อ
อันนั้นมาอันชบน้องเริ่มเริ่มยุบหรือบ่ไอ้โม
เริ่มยุบยุบหน่อยเนาะ
ยุบแล้วเริ่มยุบเริ่มแห้งแล้วสุกเราตอนนี้การปากการเว้าเราก็เริ่มแจ้งออกมานะแบบ
อ่า
โดยโดย
แบบ
ตะกี้ว่าบ่ได้แจ้งเนาะ
เออแบบอยากเว้าหยอกเว้าหัวนำเฮาอยู่นะแบบ
โดยโดยยังยังมีนี่อยู่
คอย บ่อยากได้เจ็บ
อ๋อแต่ว่าในในใน ในใจลุงนะพี่น้องเอ้ยเว้าง่ายคันว่ามีเงินสู้ต่อมันก็เฮาก็อยากสู้ต่ออยู่แล้วเนาะหมู่เนาะ แต่ว่าเรื่องเงินนี่แหละเรื่องทุนทรัพย์นี่ก็คือเว้าง่ายๆก็ อ่าคันเพิ่นว่าเพิ่นบ่รับก็เพิ่นสิให้เมื่อบ้านบ่บ่ดีหรือว่าใดๆไอ้หมู่
มันก็หมอนั่นนะเพิ่นว่าหมอนี่เพิ่นช่วยบ่ได้แล้ว
มันก็สิแนวนั้น
แต่นี่นะเพิ่นว่าให้
อืม
มันก็ต้องให้เมื่อเพิ่นว่าช่วยบ่ได้
โดย มีแต่เมื่อแล้วก็หาอ่าคลำการกินเนาะคลำการกินน่ะก็
แม่นคลำเคร่งครัดได้แล้วบัดนี้การกินน่ะ
โดยคลำการกินเนี่ยเว้าง่ายว่าผู้ ผู้เป็นแม่หรือว่าผู้อ่าเป็นพ่อนี่ก็ว่าง่าย
ใจดำเอาละ
แม่น
กินก็บ่ให้มากินอ้างเพิ่นคือเราบอกแล้วไปกินทางอื่น
อ๋อมันแบบ
โดย
อืม
มันมันอยากหมดกำลังใจเบิ่นว่า แตะกี้ยังมีเนื้อมีหนังนะซุมื้อนี้แปรแซ่บ
แปลลงแล้วเพราะว่าน้องกินหยังก็บ่ได้เด้
กินหยังก็บ่ได้
ช่วงกินฮากยากินหยังก็แซ่บเนาะ
มื้อมื้อกี้นี่เออมื้อกี้เริ่มกินข้าวแล้วเมื่อกี้
กินข้าวก็หลาย
แม่ป้อนข้าวเจ้า
อืม
อืม
ให้กินได้แล้ว
ฮะ
โดย
อะคอย
บ่ช่วง ช่วงหนึ่งอะอ่าว่าที่ลุงไปล่าสุดกับบอลี่กับบ่ตูนน่ะ
โดย
บ่ได้คือบ่ได้คิดเลยว่าน้องสิสิมาฉุดไวประมาณในบ่ฮอดสองอาทิตย์นี่นะ
แม่น ไวไว
เฮาก็บ่เคยคิด
ไว ไวขนาดเลย
แต่
แล้ว
แต่เอื้อยแต่อ้ายเนาะพี่น้องเขาก็ยังโอ้ยดีแล้วว่ะมีคน
โดย
อุปถัมภ์ค้ำชูจนว่าลูกหลานดีเขาก็ยอมมือนบแม่เพิ่นเอื้อยพวกเอื้อยพวกเขาก็บ่คาดคิดว่าหลานสิกลับมาเป็นแบบนี้อีก
โดย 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 อาตกพี่น้องเอ้ย
มีแต่ก็
แล้วตกใจมื้อนั้นน่ะตอนนั้นมื้อนั้นข้อยว่าสิไปก่อนเจ้าอีกเด้อบ่ดีมื้อนั้นน่ะ ไปมื้อที่ว่าเจ้าไปถ่ายน้องมันมาอันว่าอันนี้เฮาลงหลังจากลงมาอันนี้เนาะ
โดยโดยโดย
วันนี้เราลุงอันรถ อ่าไปล้างรถกับบ่บุญขึ้นไปพุ่นบัดมาเบิ่งในคลิปเจ้าว่าเอ้าน้องเวียงคำอันว่า อันอันกลับมาอาการกำเริบว่าซั่นป๊า
บ่ลีเอาฮากไม้ไปส่งมื้อนั้นน่ะ
ดโธ่พี่น้องเอ้ย นั่นแหละจังว่า
เอาฮากยาไปส่งแล้วไปเห็นเอ้าไอ้โม่บ่ได้อยู่ดอกมื้อนั้นไอ้โม่ไปไถนาบ่
ไปไถนาจ้างเขา
รับจ้างไถนา
อืม ฮ่าพี่น้องเอ้ยมีแต่ อ่าทำใจอ่าได้จังได๋เฮ็ดใจดีๆเอานะไอ้โมว่าง่ายๆซะเนาะบ่ดีเนาะ
แต่ก็บ่เฮา ก็ก็ ก็ก็บ่แน่เดะเฮาก็
พยายาม
โดย
พยายามเฮ็ดแล้วมัน
อันนี้เฮาเฮาเว้าเพื่อ
โดย
ให้เราทำใจหั้นนะแต่น้องเพิ่นอาจสิอยู่นำเราไปโดนๆกว่านี้ก็มี
แม่น แม่นแม่น
ก็เฮาก็บ่แน่ถึงอาจร่างกาย
เอ่อถ้าเว้าง่ายๆก็ถ้าน้องใจขาดคันว่าสิไปจากเฮาอีหลีก็เนาะไอ้โมเนาะ
แม่ เฒ่าถึงอาจสิร่างกายติงบ่ได้ก็อย่าแต่ยัง
แม่น
รู้สึกกับเราอยู่นะป่วยติดเตียงเนาะเพิ่นว่าเนาะ
แม่น โดย โดย
ย่างบ่ได้ก็อย่าแต่ว่าเรายังเว้ากับลูกกับเต้าได้อยู่นี่ก็ยังไคแน่
คัน คันคือแบบว่าเฮาบัดให้ให้น้องกินตามใจปากบัด
ตัวตัวนี้แหละตัวมันตัวมันตัวมันทรมาน
อืม
ตัวมันทรมานลูกมาเว้าม่วนเว้าหัวเว้าหยอกนี่แหละ
โดย เพิ่นเพิ่นเข้าไปเมื่อกี้เพิ่นเว้าหยอกได้อยู่ติอ้าย
เว้าหยอก
เว้าหยอกเมื่อกี้
เว้าหยอกกับพ่อปกติ
อื ม
เว้าปกติกับเฮานะ
บัดบัดอยากช็อกก็ช็อกซี้นะ
ว่าง่ายว่าว่าง่ายว่า
แต่ว่าบ่ได้เคยเป็นเนาะแบบนี้เนาะครั้งแรกเนาะหาก็ช็อกนี่แหละ
บ่บ่บ่คือบ่เคยเป็นจักเทื่อ เพราะว่าลาวนี่ตั้งแต่น้อยจนใหญ่มาบ่เคยซักหื้อซักยาหยัง
อื
หาก็มาซักช่วงอันเป็นอันเขามาเข้าโรงหมอในช่วง
ม
สามสี่ เดือนนี่
โดย
ตั้งแต่น้อยมาบ่เคยว่าสิเสียเงินเสียคำย้อนซักหื้อซักยา
เอา โดย ว่าง่ายว่าแต่น้อยแต่ว่าแต่อยู่อ่าบ้านเกิดเก่าเพิ่นผู้นั้น สุขภาพแข็งแรง
โดย
หากก็มาเป็นข้ามานี้
โดยบ่เคยบ่เคยเจ็บปวดร้อนเรียดบ่เคยว่าสิเป็นไข้เป็นหนาวนะ
อืม
เป็นมาเป็นนักเลยบาด
อาการของโรคนี้เราก็บ่ฮู้ว่ามันมันบ่ได้แสดงอาการหรือว่าแนวใดเราก็บ่ฮู้นะบ่ดีเนาะว่าถึงเนาะแต่ว่าเวลาเป็นน่ะมันมันชุดบาดเดียวเลยสินะ
บาทเดียวเลยเรื่องเขาเลยนะ
เออมันมันก็แบบ ตั้งแต่เราสิเป็นทวิตนี่เขาจื้อได้นี่ลงท้อง แบบตกท้องนะ
อืมเจ็บท้องท้องเสีย
ต้องเสีย
ต้องเสียไปถ่าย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 ได้ สามสี่ มื้อ แต่ว่าเจ้าของก็ซอกยาให้กินก็บ่อยู่ต้มยาพื้นเมืองกินก็บ่อยู่ไปไปเฮ็ดมาแล้วบัด อยู่แล้วถกท้องมันเมื่อยเมื่อยเมื่อยมาเลยนะมัน
เออ
เมื่อยเรื่องเขาเรื่องเขาลงวับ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 เลยบัด
โดย
เป็นป่าแล้วบอกไอ้ว่ามึงไปไปเวียงเบิ่งลูกนะแม่ว่า
โดย
ลูกเมื่อยลูกเรื่องมันเวียงไปหาหมอหาหมอบ่
โดย
ป้าก็ซอกรถซอกอะไรเลยก็พากันมามาหาหมอเลย
ตอนนั้น โดยโดย
บ่ได้คำตอบมันมีเลย
เออ
นอนแต่คืนเดียว
ทั้งทั้งเอื้อยอันว่าทั้งเอื้อยอันมาไอ้โมนี่บอกว่าอ้ายเฮ็ดแต่เวียกแท้ เป็นหยังคือพาลูกมาแน่ว่าติ
เออว่า
พอมาแล้ว
ว่าเป็นหยังกูบ่พามึงลูกไปหาหมอหาหมอเบิ่งมันเรื่องมันนั่นแหละว่า
โดย
ก็แบบ
ว่า
เออก็สิแม่นความเราเว้าอีหลีว่าก็เลยพากันมามาบัดมานอนคืนเดียว
โดย
ตื่นมื้อเช้ามาเพิ่นเอิ้นเอิ้นเฮาแล้วเข้าไป เข้าไปห้องดอกเตอร์ใหญ่
ครับ
เพิ่นก็เลยว่าลูกเป็นโรคอันนี้เพิ่นเว้าแต่คำเดียวหั่นแล้วก็ย่างหนีเลย
เออโดยโดย
เฮาก็
ฮะ
ว่าช่วงนั้นก็เกือบเป็นบ้าแล้ว
โดย
เฮ็ดหยังก็สิบ่ถูกเมียก็บ่บอกบ่บอกไผเลยนะ
โดย
เมียถามว่าเพิ่นเอิ้นเจ้าไปหยังเอิ้นเว้าไปเว้าเรื่องลูกแล้วว่านั่นสิกลัวลูกบ่ได้บอกอาการของลูกว่าลูกเป็นนั่นเป็นนี่นะ
โดยโดยโดย
แล้วเฮาเก็บไว้ผู้เดียวจนว่าเฮิงมาพี่เบิด มันเก็บบ่อยู่เลยบัดนี้เขาป้าเขายังฮู้เลยเมียก็เลยฮู้
โดย
อืมไอ้โมบ่ได้บอกเมียทำผิดติ
นี่
บ่
ยันเมียยันเมียคิดหลายนะ
โดย ฮะโอเคอาบอาบน้ำอาบในแล้วบ่อ้ายมื้อนี้น่ะ
อุ้ยสภาพเก่าแล้วแต่บ้านแล้วอาบแล้วอาบมาแต่บ้าน
เออ
นี่กับ
อาบน้ำอาบในหน่อยเด้ออ้ายเด้ออันว่าจังได๋ก็
เมื่อบ้าน
อ่าคันว่าเฮาสิคิดหลายก็เฮาช่วยหยังบ่ได้เนาะบ่ดีเนาะตัวนี้เนาะคิดไปมันก็มันก็เป็นทุกข์เฮาซื่อ
ไม่ อดอ่อน
คิดแนวมันนี่แหละอ้ายคิดแนวมัน อ่าผลบวกตัวเองหั้นแหละ
พยายามคิด
อดบ่ได้
พยายามคิดไปทางบวกนะ
โดยโดย
แต่มัน
ก็พังเบิ่งน้องเพิ่นอาจสิดีก็ได้แต่ก็
โดย แม่น
เฮาก็ฝึก
มีแต่ว่ามีแต่ว่าก็ทางซุมน้องกับบ่ลีก็พังเบิ่งมื้ออื่นพุ่นแหละสิมาใหม่
โดยโดยโดย
เอ่อเพราะว่าน้องเราก็ช็อกบ่ซั่นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
นั่นนั่งนั่งยกแม่อยู่
บ่คืออ้ายนี่ก็กินข้าวกินน้ำก็บ่จะบ่อยากบ่ได้น้อยหมู่เนาะ
เออคนเดี๋ยวนี้คืออยู่บ่อยากอยู่ตอนเราบ่ทันเป็นก็กินคือกันแหละ
อ๋อ
กินแล้วจะลูกอยู่บ่เป็นเดี๋ยวนี้
เอ้ยพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็
จ่อยไปเลยแล้วก็ได้
เนาะไอ้โมติ บ่มื้อมื้อนั้นแล้วก็นั่น ดีขึ้นมาอยู่ช่วงหนึงกันช่วงไปดูช่วงน้องน้องมีข้ามมานี่ขึ้นมาหากันถือว่าโอเคขึ้นอยู่
โชมลงแล้ว
โดยช่วงนี้มาได้ก็ น้ำคลิปบอดี้แห้งคัก ย่างมาอ้ายแล้วนอน
เออแม่ทำเมื่อย
บ่ไหวเลยเนาะอ้ายเนาะเอาโอเคใช่เอ้ยจังไดก็สู้ๆได้เด้
โดยโดย โดยโดยโดย
อกำลังใจให้เฮาก็ได้มีแต่กำลังใจนั่นแหละ
ขอบมุกขอบใจหลาย
โดยขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อเนาะ
โดย
อ่ามีแต่ บอกน้อง สู้ๆอ่าคันว่า เฮา เฮ็ดเฮาสร้างมาซำนี้ก็สิไปก็ไปเท่านั้นเนาะไปเนาะเฮ็ดได้แต่มันคนเฮามันทุกคนมันต้องเจออยู่แล้วล่ะ ไปสวัสดีกลับเฮาไป
ไปไป
โดยโดย
ไปได้เด้อ
เอา
โดยโดยโดยขอบมุกขอบใจหลาย
โดยสบายดีได้เด้อโดยอยู่ดีมีแห้งเนาะ
โดย โดย
มื้อนี้ก็แวะเวียนมาก็โอ้พี่น้องเอ้ยค่อยค่ำลงแรงเนาะ พาโธ่ดูอ้ายเพิ่นก็อยู่นี่แหละพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ อ่าพอดี มาค่ำๆมืดๆให้เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็จังได๋ก็ขอให้พี่น้อง มีความสุขกายสบายใจเนาะโรคภัยไข้เจ็บจะมาเบียดมาเบียน อยู่ดีมีแห้งลำลำไปรวยพี่น้องไปแล้วบ๊ายบายสบายดี